เวลาเราเปิดมาเนี่ยมันจะมีคำว่ามาแรงอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีมาแรง option นะครับ มาแรงเนี่ย คนก็จะนิยมเล่นอะไรกันก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร สมมติผมเลือกเป็น binary ตรงนี้เนาะ คนก็จะนิยมเล่น อี ยู จี ยู อี เจ อย่างเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมสอนนักเรียนไป ผมก็ เล่น อี เจ ไปเพราะ เจ พี วาย ช่วงนี้เนี่ยมีกราฟค่อนข้างเป็นเทรนด์ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเป็นดิจิตอลนะครับ อ่า มันก็จะมี อี ยู อี เจ อี จี คนก็จะเล่นกัน หรือว่า ยู ซี ยู แคท อ่า อะไรเงี้ยผมลองกดดูซิเป็นไง อ่า ลองปรับเป็น time frame หนึ่งนาทีดูซิ เนี่ย นะกราฟสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเราก็เล่นได้นะครับ เล่นได้มีมีสกุลเงินให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือของมาแรง เราก็สามารถที่จะเล่นตรงของมาแรงได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกสกุลเงินที่มันเป็นเหมือนหุ้น พวกหุ้น พวกบริษัท พวก Nike Facebook Alibaba อะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลย แต่พวกนี้เนี่ยมันจะให้เล่น time frame ที่สูงนะ คือ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ มันก็ดีเหมือนกัน เราจะได้เล่นการนิ่งๆ แล้วเราเล่นไม้ใหญ่ๆได้นะครับอ่ะลองดู forex ที่คนเล่นอะไร อ่ะคนก็เล่นตรงนี้กัน นะเนี่ยเล่นพวกนี้กันใช่ไหมแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นอะไร แต่ปกติคนทั่วไปเนี่ย จะเล่นใน option นะครับ option เนี่ยมันจะมีให้ สาม แบบที่เลือกนะคือ Bit Binary แล้วก็ Digital นะครับอ่าเรามาดูของในส่วนของดิจิตอลก่อนดิจิตอลเนี่ยคนจะนิยมเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะให้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับอ่าเราลองดู อี ยู นะครับ เนี่ยมันก็จะเปิดมานี่คือหน้าตาของดิจิตอลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Binary นะครับ Binary อี ยู เหมือนกันกราฟเหมือนกันนะนะฮะ อี ยู ซิอยู่ไหนอ่านี่ไงอ่าเห็นไหมอ่า binary เนี่ยมันจะเล่น time frame ที่สูงได้คือเล่นได้ตั้งแต่หนึ่งนาที แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ สิบห้า นาทีขึ้นไป แล้วก็เล่นได้จนถึง หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ว่าไอ้พวกดิจิตอลเนี่ยนะครับ ลืมบอกนะครับ มันจะเล่นได้แค่ อ่าหนึ่งนาทีห้านาทีสิบห้านาที มันก็เลยให้เปอร์เซ็นต์สูงไง อ่าแต่ส่วนตัวผมว่าผมจะเล่น binary นะครับ เพราะว่าผมต้องการความนิ่งของกราฟ แต่ว่าทีนี้มันมีอีโหมดหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ตัว bit เนี่ยนะครับมันขึ้นมานะครับ ตัว bit เนี่ยมันจะมีสกุลกันทั้งหมด สี่ ตัว เอ ซี อี เจ อี จี อี ยู อ่ะลอง อี ยู และที่สำคัญเนี่ยมาให้เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้โคตรเยอะอะแต่ว่าแลกกับการที่ time frame ต่ำ นะครับ มันก็จะสามารถทำกำไรได้ไวนะครับ บางคนถามว่า bit คืออะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง ไอ้ตัว bit เนี่ยนะครับ มันเป็นการเทรดแบบว่า time frame สั้นๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมไปเจาะรายละเอียดทีอีกคลิปหน้านะฮะ แต่อันนี้แค่ดูคร่าวๆก่อนนะครับ มันก็บอกคนที่ต้องการซื้อขายให้จบเลยในระยะเวลารวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ indicator หนึ่งตัวในการเทรด